ถนนใหม่โคตรดี เหนื่อยเหมือนเดิม นี่เจ้าถิ่น ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหม
It's all right.
ไป เมือ เดี๋ยว ใส่ลมมาละ หนาวอะ ลงเนี่ย พูดซีก่อน
นี่ก็ไม่ได้ติดนะ
เดี๋ยวนะ กาแฟโบราณหนึ่งแก้วครับ
เจ้า
กาแฟโบราณลานบัว ว้าว
เอาฮ้อนมาเย็นเจ้า เย็นเนาะ ได้ละ
กาแฟหน้าวิวหนึ่ง กาแฟหลักสิบ วิวไม่ต้องพูดถึง โคตรควัน <laughs>